เขาจำได้ว่าพระองค์นี้มันคือพี่ชายเขานี่ ยังไม่ตายอีกเหรอ
เดี๋ยว
โยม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  โยม โยม หลวงพี่เป็นพระไปเอาตีนเขี่ยเขาได้ยังไงแล้ว
เอ้ย
โยมมาดึงตุ่มสี่ตุ่มห้าพระไม่นุ่งกางเกงใน
ไม่ได้นุ่งอะไรเลยนี่
เดี๋ยวก็ช้าๆมาสิเราโยมก็ดึงไปเรื่อย
เขาเริ่มจำได้ว่านี่คือพี่ชาย
พี่แดง
ใคร
พี่
นี่ใคร
พ่อตายแล้วพี่
พ่อตาย
รู้แล้วฉันรู้แล้ว
บอกย้ำกลัวจำไม่ได้
ที่ซ่องโจรไม่มีใครอยู่เลยพี่
โยมน้อง
ตั้งแต่แกจากมา
ซ่องโจรไม่มีใครอยู่เลยเหรอไปดูที่ซ่องกะหรี่ที่อาจจะเต็มก็ได้
มึงรู้ได้ยังไง
กูเพิ่งไปมาเมื่อเย็นพวกควายนี่มาถามมึง